กลับมาพบกับเกมกำแพงซ่านะครับในรอบนี้นั้นสีแดงยังนำอยู่นะครับอยู่ที่10คะแนนนะครับแต่สีน้ำเงินไม่เป็นไรในรอบนี้ยังมีคะแนนรออยู่เราจะเริ่มกำแพงคู่จากทีมสีแดงก่อน
ครับ
กำแพงในรอบนี้นะครับมีชื่อว่ากำแพงปาท่องโก๋
แพงปาท่องโก๋
จะต้องเล่นคู่กัน มีอุปกรณ์ช่วยด้วยอยากเห็นอุปกรณ์ไหม
อยากเห็นครับ
เชิญครับ lifeguard เป็นแจ็คโอ้โหโอ้โห มันเป็นเสื้อชูชีพช่วยให้ชีวิตเราปลอดภัยขึ้นครับ
นี่เอามาจากน้ำท่วมป่ะเนี่ย
คุณเหลือกับคุณเบนซ์พร้อมไหมครับ
พร้อมครับ
ถ้าพร้อมแล้วเชิญที่ play area โอ้โหมาดูนะครับถ้าพร้อมแล้วกำแพงซ่า
เป็นกำแพงคู่ครับแต่เจาะมาให้แค่รูเดียวปะโถเอ้ยแถมยังต้องผูกตัวติดกันแบบปาท่องโก๋ไปด้วยกันคุณเหลือตัวเล็กกว่าเลยโดนลูกทีมจับพลิกไปพลิกมาน่าเอ็นดูน่าเอ็นดู สุดท้ายไม่รอดกำแพงซัดเข้าเต็มๆปลายคาง และทั้งคู่ครับก็ทิ้งตัวลงน้ำหัวหน้าทีมลูกทีมแบบนี้เขาเรียกว่ารักกันจริง
สรุปแล้วนะครับสีแดงนะครับร่วงนะครับไม่ได้นะครับ
คะแนนยังนำอยู่คะแนนยังนำอยู่
แต่คะแนนยังนำอยู่10คะแนนอ้าวโอกาสต่อไปครับมาที่ทีมสีน้ำเงิน
ครับ
คุณวิทย์นะ
ครับผม
กับ คุณสมจิต
ครับ
เอาละใส่อุปกรณ์เสื้อช่วยชีวิตก่อนนะฮะพร้อมยังพร้อมยัง
พร้อมครับผม
ถ้าพร้อมแล้วเชิญที่ play area
ให้กำลังใจดีเหลือเกิน
พร้อมไหมครับ ถ้าพร้อมแล้ว กำแพงซ่า
เป็นหนุ่มร่างใหญ่ที่มากไปด้วยพลังจริงๆครับพอเห็นกำแพงทั้งคู่ถึงกับออกอาการงงฮะแหม แล้วก็เป็นคุณวิทย์ครับที่ดูเหมือนจะคิดออก จากนั้นก็ใช้กำลังขืนใจคุณสมจิตให้หงายตัวตาม สังเกตจากภาพคุณวิทย์ดันยกขาขึ้นด้วยซึ่งถ้ายืนเฉยๆผ่านไปได้แน่ๆครับ สงสัยกำลังเมามันในอารมณ์สุดท้ายก็เลยลงน้ำกันไปตามระเบียบอย่างที่เห็นนี่แหละครับ
คุณเวทครับ นี่คุณรู้ไม่ผ่านนี่คุณเอาขาถีบกำแพงเราเลยเหรอครับ
กะจะทำลายทั้งแผ่นเลยครับ
โอ้โหขาทำไม
ผมเตรียมแล้ว เพราะมันต้องเป็นขาของผม
ทำอะไร ใช่
นี่ก็แย่งขาผมอะ ความสามัคคีกันไม่ดีเท่าไหร่
สรุปแล้วสีน้ำเงินนะครับร่วงไม่ได้คะแนน อ้าวไม่เป็นไรครับตอนนี้กำแพงต่อไปเนี่ยกำแพงทีมปกติแล้วนี่นะครับกำแพงทีมเนี่ยมี40คะแนน
โอ้โห
แต่กำแพงทีมในรอบนี้โอ้โหผมว่ามีหลักร้อยอะนะครับมีชื่อกำแพงว่ากำแพงยิงเป้าเมื่อผ้าม่านเปิดปั๊บนี่นะครับทุกช่องสามารถผ่านได้ คุณเลือกช่องไหนตามใจชอบเลย จะมีคะแนนอยู่หน้าช่องเริ่มที่สีแดงก่อนเลย
พร้อมครับ
พร้อมนะพร้อมครับถ้าพร้อมแล้วเชิญที่
พร้อม
play area สีแดงพร้อมนะครับพร้อมครับถ้าพร้อมแล้วกำแพงซ่า
กำแพงนี้เป็นกำแพงที่ทุกคนต้องรอดรูคะแนนครับและนำมารวมกันสังเกตครับว่าทั้ง3คนสลับตำแหน่งกันดูวุ่นวายไปหมด ซึ่งกว่าจะจัดตัวกันได้กำแพงก็มาแล้วครับ และก็เป็นคุณเหลือครับที่รอดรู 20 คุณเบนซ์รู 5 และคุณบีครับแม่วางสูงที่ 30 แต่ไม่ได้นะครับเพราะว่าทำกำแพงของเราหักซะก่อน นี่ถ้าตั้งตัวดีๆให้ผู้ชายกระโดดอันสูงอาจได้คะแนนมากกว่านี้ก็ได้นะจ๊ะทีมนี้
สรุปแล้วนะครับได้แค่2คนคือพี่เหลือ
ครับ
แล้วก็คุณเบนนะครับคือ20กับ5นะครับคุณบีไม่ได้นะครับรอบนี้ได้25คะแนนของเก่ามีอยู่10คะแนนนะครับเพราะฉะนั้นทีมสีแดงได้ไปทั้งหมด35คะแนน เอาละทีนี้ละโอกาสสุดท้ายของทีมสีน้ำเงินในรอบนี้กำแพงทีมถ้าเกิดคุณได้มากกว่า35คะแนนคุณเป็นแชมป์ทันที
ครับ แต้มเก่ามีไหม
แต้มเก่าคุณไม่มีเลยสักคะแนน
มีที่ไหนล่ะมีที่ไหนจะไปเอาแต้มของที่ไหนอ่ะ
พร้อมแล้วเชิญที่ play area พร้อมไหมครับ พร้อมกำแพงซ่า
อยู่นะอยู่นะ
มาดูภาพช้าของทีมนี้กันบ้างครับคุณสมจิตครับจัดแจงลูกทีมให้อยู่รูล่างๆส่วนตัวเองนั้นขออาสาขึ้นที่สูงซึ่งมันสูงไปไหมครับพี่สมจิต ยังไม่ทันได้รอดครับเขาก็ชนกำแพงของเราหักซะแล้ว แล้วดูการร่วงน้ำของพี่เขาครับ <laughs> ยังกันหนังกำลังภายใน <laughs> จากสมจิตจงเจ้าหอบัดนี้เขาคือสมจิตจอมเหินหา
น่าเสียดายคุณสมจิต
ครับ
ฝั่งขวาคุณถ้าคุณพุ่งเข้า10คุณก็ชนะแล้ว
ก็นั่นสิครับ
คุณไปกระโดด40สรุปแล้วนะครับสีน้ำเงินนะครับกำแพงทีมนี้ได้ไป35คะแนนโอ้โห เท่า กันกับทีมสีแดงนะครับเราต้องมีกำแพงตัดสินนะครับกำแพงตัดสินมีชื่อว่ากำแพงดวล
ครับ
ผมจะมีเหรียญอยู่นะครับเหรียญนี่มี2หน้าคือหมายเลข1และหมายเลข2นะครับออกหน้าไหน
ให้ทีมผมเป็นคนเลือก
ใช่เดี๋ยวผมโยนเลยถ้าออกเลขอะไรเป็นของสีแดง เลขตรงข้ามคือของสีน้ำเงิน
ครับผม
สีแดงออกมาเป็นเบอร์ 1เข้าประจำที่ play area ถ้าพร้อมแล้ว กำแพงซ่า
เป็นเรื่องของดวงชะตาครับกำแพงดวงกำแพงนี้ ดูสิครับว่าแม่ยืนกันตัวเกรงเชียว <laughs> และก็เป็นทีมสีแดงครับที่บุญวาสนาดีกว่าส่วนคนมีเคราะห์กรรมก็ต้องลงน้ำกันไป เรื่องแบบนี้ว่ากันไม่ได้ครับดวงใครดวงมันครับกระผม
ชัดเจนนะครับแน่นอนทีมที่เป็นแชมป์กับเกมกำแพงซ่าในวันนี้นะครับและรับเงินรางวัลไป 10,000 บาทนะครับได้แก่ทีมสีแดง และก็ยังได้รับถ้วยนะครับเกมกำแพงซ่าไปอีกด้วยนะครับ เอาละครับเดี๋ยวช่วงหน้านะครับยังมีกำแพงโบนัสให้สีแดงนั้นล่าเงินรางวัลเพิ่มอีก 10,000 บาทจากเนเจอร์กิฟต์พักกันสักครู่เดี๋ยวกลับมาพบกับเกมกำแพงซ่า